คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กับคู่จิ้นคู่นี้นะจ๊ะในเรื่อง Don't to Say No เมื่อหัวใจใกล้กันสวัสดีน้องเฟิร์สน้องจาจ้า
ใช่ครับ สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งกับแฟน NEWSPLUS หน่อยจ้ะห่างหายไปนาน
ครับ ได้เลยครับ
เออ
สวัสดีครับผมจาพัชระครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ
เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะสองคนเนี้ยตั้งแต่ตอนกอง TharnType The Series
อืม
ซีซั่นสอง
ครับ
ใช่
นานแค่ไหน
นานปีหนึ่งน่า
โอ้โห
โอ้โห
จะปีหนึ่งได้นะนานมากปีหนึ่ง
เป็นปีเลยนะ
ใช่ฮะ
อืมได้เป็นปี
เออเป็นไงที่ผ่านมาโควิดหลายซีซั่นมาก แต่เราคนไปทำอะไรกันเราบ้าง
ก็ อยู่บ้านครับเรียนออนไลน์ครับ
เออ อืม
อืม
มีกิจกรรมอะไรที่บ้านทำบ้างนอกจากแบบเรียนออนไลน์อยู่บ้าน
ก็ดูหนังฟังเพลงออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมฟิตหงฟิตหุ่นอย่างนี้เหรอ
ก็ กลัว ก็ประมาณนั้นนะครับเราก็ออกกำลังกายตามปกติครับ
อืมอ่ะ
ใช่
ครับ
จ้าบ้าง
ส่วนผมอะครับมัน ช่วงตอนก่อนหน้าโควิดอะผมจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากจะออกกำลังกายทุกวันเลยห้าห้าวันถึงเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโควิดมันจบเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบว่า
อืม
ออกกำลังกายหาที่ออกกำลังกายยาก
อืม
ก็จะมีกิจวัตรที่บ้านขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาคือแบบจะเป็นแบบพวก cardio อยู่ที่บ้านตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ อืมออกกำลังกายตาม YouTube ต่างๆไป
ใช่แต่ออกกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออมีอะไรนอกจากการออกกำลังกายพักผ่อนอยู่ที่บ้านบ้าง
ใช่ มีเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมาที่เราชอบอีกก็คือเป็นอาจจะเป็นเลี้ยงปลาคาร์ฟครับแล้วก็จะเป็นชอบปลูกต้นไม้เลี้ยงบอนไซได้ทำอะไรที่แบบก่อนหน้านี้เราไม่มีเวลาได้ทำอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืม เพิ่งค้นพบตัวเองว่าชอบเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้อย่างนี้เหรอ
เพิ่งค้นพบตัวเองว่าแก่ครับ <laughs> มีแต่คนบอกเออผมก็เพิ่งมาคิดเออก็ก็มันก็นิดนึงแต่ว่าผมรู้สึกว่าเออแต่มันแต่เราก็ชอบจริงๆอ่ะเราก็เออใช่ครับ
ยังไงทำไมตัวเองว่าแก่ เออ พอได้เข้าสู่วงการในการเลี้ยงปลาเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่า
ได้ได้จับจับหยิบจับมันจริง
ผมรู้สึกผมอยากเข้าไปเล่นกับมันอยากแบบเขาเรียกว่า
ๆอืม อยากไปว่ายน้ำกับมันจริงๆเหรอ
เออใช่พี่ อยากเอาจริงพูดจริงอยากลงไปว่ายมันยิ่งตัวใหญ่ๆนะผมผมอยากเลี้ยงให้เป็นอย่างนั้นไงแต่ผมอะไม่อยากซื้อตัวใหญ่มาเลยผมอะก็เลยหาความรู้ศึกษามันจนแบบตอนนี้ผมชอบไปแล้วแต่ยังเลี้ยงไม่ได้ตัวใหญ่แต่พยายามอยู่ครับ
เออ อืม เออ
ใช่
มี มีเชื้อสายเป็นนายเงือกหรือเปล่า
<laughs> อควาแมนนะ
เออเป็นเอาความแมนอย่างนี้หรือเปล่าเห็นเห็น
ครับ
moment ที่ปลาอยู่ในน้ำแล้วแบบรู้สึกแบบสดชื่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ ผมรู้สึกว่าอืมแบบรู้สึกสดชื่นแล้วแบบอยากเล่นอะอยากจับอะครับแต่ว่าปลาพวกนี้ก็ไปจับมาก็ไม่ได้เขาก็จะเครียดเหมือนกันเขาก็เหมือนสัตว์ทั่วไปนะครับใช่
เออ เออ อืม เฟิร์สไม่อยากเลี้ยงเหมือนจาบ้างเหรอครับ
เขาเขา
เขาแบบเป็น feel แบบรักสัตว์อย่างเงี้ยเธอ
อ๋อจริงๆจ้าเขาเคยแนะนำให้เลี้ยงครับแต่ว่าพอดีห้องเล็กไปหน่อยไม่รู้จะเลี้ยงที่ไหนครับผม
เออ <laughs> เออแนะนำให้เลี้ยงที่ไหนบอกสิ
เขาแนะนำให้ผมเลี้ยงในเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า
อ่ะเลี้ยงไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่อยากหาตู้
หมุนไปเรื่อย
ไม่อยากหาตู้ใหญ่ๆมาแบบเลี้ยงหรอแบบไว้ในห้องอย่างเงี้ยแบบสักตัวสองตัวอย่างเงี้ย
กลัว กลัวไม่มีที่นอน
<laughs> ทำไม
แทนเตียงอะ
เธอก็เวลามองตู้ปลาจะได้แบบคิดถึงหน้าของจาไง
อืม
อ่
เออเลี้ยงสอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
า
ตัวอย่างเงี้ย
ฮะเดี๋ยวเราจะติดปลาไงแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อมาเพิ่มเราได้หนึ่งเราได้สองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลัวติดปลาแทนติดจา
เออ
เอออย่างเงี้ยเหรอ
เออของจองนะฮะ
เออก็เป็นกิจกรรมช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะของเราทั้งคู่
ครับ
ครับ
เหงาบ้างป้าเวลา แบบช่วงอยู่ที่บ้านกันอย่างเงี้ยไม่ได้ออกมาทำงานเพราะปกติเราต้องแบบเข้ากองทำงาน
ก็ อืม
เหงาปะ
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างจริงๆมันมันอยู่เฉยๆมันก็จะแบบไม่ค่อยมีอะไรทำมันก็จะมีเหงาบ้างครับ
อืม อืม อืมมีวิธีแก้เหงากันยังไงบ้าง
ก็ดู YouTube ครับเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเรามีเรียนออนไลน์อ่ะต้องโดนสักหนึ่ง
Netflix ต้องมา เออ <laughs> เรื่องไหนที่เป็น winner ที่สุด
Kingdom ครับผมชอบดูหนังซอมบี้อะไรพวกนี้อืม
Kingdom เออ อ่ะจากกิจกรรมที่
ส่วนผมเหรอ
คลายขี้คลายเหงาอยู่ที่บ้านนอกจากแบบการเลี้ยงปลาและปลูกต้นไม้มีอะไรบ้าง
อืมผมว่าช่วงช่วงที่เป็นเบรกโควิดเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องดีอีกแบบหนึ่งนะคือเราได้ค้นหาว่าเราอาจจะชอบอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมหรือว่าเราอยากทำสิ่งไหนเพิ่มขึ้นอีกไหมมันจะมีเวลาช่วงตรงเนี้ยมากขึ้นแต่ ช่วงแรกๆมันก็เหงาเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำช่วงแรกๆผมก็จะดูหนังเหมือนกันก็จะดู Netflix ดู เอช บี โอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมยังมีเพิ่มมากกว่านั้นไหมนอกจากการเลี้ยงปลาดูต้นไม้แบบค้นพบตัวเองเพิ่มเหมือนมันไปชอบอะไรอีก
ใช่ <laughs> ตอนนี้ผมแบบยังยังยังอยู่ในช่วงที่ค้นหาอยู่ก็ก็ไปเรียนออนไลน์ในช่วงเบื้องต้นของแต่ละเรื่องที่อยากรู้ครับอะไรประมาณนั้นใช่
เออ เออ ตอนเลี้ยงปลาถามหน่อยสิเธอคือแบบตอนมันต้องมีการลองผิดลองถูกนะคือ
ใช่ครับใช่ใช่
เวลาน้องปลาตายนี่รู้สึกเสียใจ <laughs> รู้สึกแบบหดหู่ไหม
โอ้โห มันหดหดหู่ครับมันเหมือนว่า
อืม
ผมอ่ะจะมีชื่อให้ปลาผมทุกตัวแบบว่า
เธอจำได้เหรอ
จำได้ครับเพราะว่าผมจะเลือกจะเลือกปลามาเองเลยเลือกปลาผมไม่ได้ไปเลือกจิ้มจิ้มแล้วเลือกอะ
อ่ะมีทั้งหมดกี่ตัวในบ่อ
แต่ตอนนี้มีห้าตัวครับ
อ๋อนึกว่ามีแบบมากกว่านั้น
อ๋อเป็นร้อยไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันครับอันนั้น
<laughs> เออ
ใช่
ห้าตัวนี้มีชื่ออะไรบ้าง
มีชื่อโหเขินจัง <laughs> มีชื่อ เออเป็น white choc ครับ
เออ
เป็น charcoal มีไข่ต้ม
อืม
แล้วก็ เชอร์เบต
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งอะไรนะ อ่าเป็นรวมมิตรครับ
เออ <laughs> ไม่หาอีกตัวหนึ่งชื่อเฟิร์สไปไปเลี้ยงบ้างเหรอคะเออ
<laughs> ไอ้ <laughs> อยู่ในบ่อเย็นๆเนาะ
ก็เลยพอเย็นๆจะลงมาไหว้ด้วยกันไหมล่ะ
เออ เออ <laughs> ห้าตัวนี้ตั้งชื่อเองทั้งหมด
<laughs> ใช่ครับตั้งชื่อ
เออไม่อยากเฟิร์สไม่มีแบบส่วนร่วมในการตั้งชื่อน้องปลาให้กับจาบ้างเหรอ
อืม เขามีส่วนร่วมแบบไม่รู้ตัวทั้งก็ทั้งหมดนี้เป็นของหวานหมดเลยไงฮะ
อ๋อเหรอยังไงอ่ะมันเป็นส่วนร่วมยังไง
อ๋อเหรอ
เอ้าเชอร์เบตก็เป็นไอติมเชอร์เบตเป็นรวมมิตรก็เป็นไอติมรวมรวมมิตรที่ใส่น้ำแข็งกินอะไรอย่างเงี้ย
อะเธอ เออเออ แล้วเฟิร์สมีส่วนร่วมยังไงอ่ะ
อืมก็เนี่ยเขาชอบกินของหวานเนี่ยเขาเป็นคนชอบกินของหวานนะ
จริงเหรอ เออ <laughs> ทำไมกินของหวานแล้วไม่อ้วนอะเธออะ
อืม
มันก็อ้วนนะครับแต่ว่าเราเราแบบ
เออ
กินแล้วเราก็ไปสารภาพบาปกับตัวเองไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการออกกำลังกายชดใช้กรรม
ครับตอนกลางคืนชดใช้กรรมซะหน่อยครับ
<laughs> ไออย่างปลาห้าตัวของของจาเขาถ่ายมาอวดว่าถ่ายรูปมาอวดว่าตัวนี้ชื่ออะไรชื่อชื่ออะไร
ครับ ยังยังไม่เคยยังไม่เคยเห็นว่าตัวไหนเป็นตัวไหนครับ
ต้องชวนไปดูปลาที่บ้านเนาะ
อืม
คือแผนมันคือแผน
<laughs> เออ
มันคือแผน ท้ายที่สุดก็พอมีปลาห้าตัวแล้วเดี๋ยวตัวที่หกก็จะลงลงไปอยู่ในอ่างด้วย
อืม
ใช่ น้ำเย็น
<laughs> น้ำเย็น อยาก
ลงมาว่ายด้วยกัน
เออ พอลงแล้วอย่าลืมดึงลงไปด้วยนะ
ๆโอ้โห
โอ้โห
ล้นน้ำล้นพอดีพี่โอ้โห
เออ อ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะสำหรับทั้ง
เนี่ย
ครับ
คู่ว่ากันไปอ่ะเรามาเข้าเรื่องถึงซีรีส์เรื่องนี้ เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราสองคนเล่นเป็นตัวหลัก
ครับ
ใช่ไหมกับ Don't
เซโน
เซโน
Don't Say No อ่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละคนเธอเป็นยังไงเดี๋ยวไหนเล่าซีเรื่องนี้เปิดก่อน
คือตัวละครเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อืม
ก็ตัวละครของเฟียสใช่ไหมครับตัวเฟียสเนี่ยเขาจะมีความคือตอนเนี้ยทั้งสองคนได้เป็นแฟนกันแล้ว
อืม
เขาจะถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้ความรักแล้ว
อืม
อืมใช่ครับความรักมันก็จะมีอุปสรรคมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับในซีรีส์ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
อืมของจ้าล่ะเป็นยังไง
อืมของผมนะครับตัว character ผมเนี่ยค่อนข้างต่างจากกับแบบกับ
ที่ผ่านมา
ที่ที่ผ่านมาเพราะว่าตอนที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเผินๆเราได้เห็นนะตอนที่เขาอยู่แต่กับเฟียสแต่เขาเราไม่เคยเห็นตอนที่เขาอยู่กับคนอื่นกับญาติกับพ่อแม่ครอบครัวหรือว่าอยู่กับเพื่อนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
เราจะเห็นจุดนี้มากขึ้นผมว่าอันเนี้ยก็เป็นอย่างที่เฟิร์สบอกว่ามันคือเนื้อเรื่องที่แบบว่าจากเพื่อนกันขยับความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนแต่ว่าการขยับความสัมพันธ์นั้นนะมันก็มีอุปสรรคอะไรมากมายเข้ามาต้องรอติดตามครับว่าจะมีอะไรบ้าง
อืม อืม ซึ่งอืมซึ่งเรื่องราวมันจะต่อมาจากธารไทป์สองใช่ไหมมันจะเป็นแบบ
จริงๆต่อ
ต่อเนื่องกันมาเออ
ใช่ครับใช่ครับ
จะมาแบบขยี้ในแบบความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากยิ่งขึ้นใช่ปะการร่วมงานในครั้งนี้ของเราสองคนมันเป็นยังไงแบบกับการแบบกลับมาโคจรกันอีกครั้งหนึ่งใน
อืม
ในในบทบาทที่แบบเอ้ยมันเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ตอนแรกกลับมาก็ยังรู้สึกกดดันหรือเขินอยู่นะยังเขินเขาอยู่นะแต่ว่าพอแบบเราได้ถ่าย
เออเออ เธอยังมีเขินกันอีกเหรอ
โอ้เขินเขินครับใช่
เออมันเขินยังไงอะเวลามองตาเหรอหรือยังไง
มัน <laughs> ก็มีนะแค่มองตาบางทีก็เขินแล้วอะ
เออ
เอ้าไม่ไม่ซีซีนแรกๆมันรู้สึกผมรู้สึกว่าแบบมันแค่มองตาเราก็รู้สึกแบบว่าเราเขินเขาแล้วว่าเพราะว่ามัน
อืม
ไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวมัน spoil ไงแต่ว่ามันแต่ว่าระยะเวลามันทำให้เราค่อยๆปรับตัวกันไปเรื่อยๆครับมันก็เขินน้อยลงแต่มันมีบ้างอยู่แล้วครับเรื่องนี้ใช่
เออเออเออ อืม อืมอืม เราบ้าง
เขินไหมใช่ไหมครับ
เออกดกดดันไหมกับการที่แบบว่ากลับมาร่วมงานในครั้งนี้ในรูปแบบที่แบบเอ้ยมันมันมาอีก step หนึ่งแล้วนะเราเป็นตัวหลักนะอย่างเงี้ย
ครับ ก็พบพูดใน part การทำงานก็กดดันเป็นปกติครับเพราะว่า
อืม
เรามีหน้าที่เพิ่มมีภาระเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องทำมันให้ดีขึ้นให้มันสมกับที่เราแบบเป็นตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมต้องทำการบ้านหนักแค่ไหนตัวของของตัว
ใช่ครับ ก็ หนักขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่าอย่างอันเดิมถามว่าหนักไหมหนักอันที่ผ่านมาหนักอันเนี้ยเราเป็นตัวหลักแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องเต็มที่กว่าเดิมมันเป็นมันเป็นผลงานของเราแล้ว
อืม อืม
ทุกคนตั้งใจจาตั้งใจผมตั้งใจเราคิดว่าถ้ามันถ้าเราทำเต็มที่แล้ว มันมันต้องออกมาดี
อืม
ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงเรื่องราวของ อ่า Don't Don't Say No อย่างเงี้ยอืมเรื่องราวเป็นยังไงครับ
Don't Say No ครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็นเรื่องราวของจริงๆเป็นเรื่องราวของคนสองคนระหว่างตัวเลโอกับตัวเฟียสครับผมซึ่งเขาเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ spoil นิดนึง
อืม
น่าจะ spoil ได้ก็เป็นแฟนกันแล้วแล้วหลังจากเนี้ยก็คือจะมี คนรอบๆข้างเนี่ยจะคอยแบบมี conflict ต่างๆพ่อแม่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราจะได้เห็นอะไรที่มากกว่าเดิมคือเมื่อก่อนเราจะเห็นแค่ว่าเฟียสเนี่ยเป็นมือที่สามตัวเลโอเนี่ยจะเป็นคนคอยดึงเฟียสก็คือเลโอจะยุ่งแค่เฟียสแต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเฟียสเนี่ยเขาจะมีแค่นี้แหละมีแค่ตัวเลโอแล้ว
อืม อืม
จะไม่มีคนอื่น แต่ว่าเขาเนี่ยพอมาพอมาหลักแล้วใช่ไหมฮะเอ้ยพอมาเรื่อง Don't Say No The Series เนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนมีพ่อมีแม่เราเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังคมเฟียสเนี่ยมีมีอะไรบ้างแบบไหนบ้างครับ
ประมาณว่ามีคนอื่นๆมาแบบว่ามาอยู่มามีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างนี้ป่ะ
อืมบอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
เออ <laughs> มันมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่
อ่ะมีพ่อมีแม่มีพ่อมีแม่มีเพื่อนครับ
เออ เออ มันต่อมาจากแบบอ่าตัว ตัวที่ทำเรื่องของอาถรรพ์นักเจ็ดปีของของตัวของทันไทยมาต่อจากเรื่องนี้ใช่ไหมใคร ของเราใช่ป่ะของเฟิร์สเฟิร์สหรือจานะ
จริงๆอะไรนะครับ
เฟิร์สหรือจานะที่เป็นเป็นเป็นต้นต้นตอที่
อ๋อตัวตัวเฟิร์สตัวเฟียสตัวเฟียสครับตัวเฟียสใช่ <laughs> เฟียสเฟียสไม่ใช่เฟิร์สไม่ได้มันคือเฟียส
เออตัวเฟอร์เออตัวเฟียเออเออ ครั้งนี้จะมาในรูปแบบไหนล่ะเธอ
เป็นเรื่องราวของเขาสองคนดีกว่า
เออ
ใช่ครับจะไม่มีอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวยิ่งพูดยิ่ง
อืม
spoil ไม่พูดดีกว่าครับ
อ่ะตัวเฟิร์สว่าทำการบ้านหนักแล้วจ่าจ่าเธอต้องฟิตหุ่นฟิตร่างกายให้หนักหน่วงพอสมควรไหม
อืม ต้องต้องฟิตครับใช่เพราะว่าพี่เมย์เขาบอกว่าเออเขาต้องการหุ่นแล้วมันมันติดมาช่วงโควิดพอดีเราเราก็ทำเต็มที่ที่เราทำได้นะครับในจุดที่เราทำได้แต่ว่าตอนแรกถ่ายไปคิวสองคิวคิดว่าต้องทำการบ้านไม่หนักแต่พอแบบ
อืม
พอถ่ายไปสองคิวแล้วต้องต้องมารีใหม่หมดเลยครับต้องทำ research ใหม่หมดเลยเพราะว่าเราจะเห็นมุมมองตัวนี้มากขึ้นแถมยังเป็นแบบการมี professional อย่างเช่นการเล่นบาสอะไรอีกมันก็ต้องไปทำ research อีกครับ
อืม มีปั้นหุ่นปั้นใจกันไหมเออต้องปั้นปั้นร่างกายคนนี้เลยเหรอคนนี้เลยเหรอ้
อืม โอ อย่าอย่าคาดหวังกับผมอย่าคาดหวังกับผม
ยังไง <laughs> ต้องปั้นซิกแพคขนาดไหนครับเรื่องนี้
อืมก็ก็ต้องพยายามแล้วก็ก็ก็อยากให้เห็นแต่ว่า
อืม อืม อยากเห็นคนนี้มากกว่าเหรอ
มากกว่า ใช่
เออ
โอ้โห
เออ ยังไงมีซุ่มมีซุ่มแบบปั้นหุ่นกันด้วยเหรอ
เขาซุ่มกว่าผมอีกอ่ะ
จริงเหรอเฟิร์ส
ผมออกกำลังกายปกติครับ
อืมครับ
เออเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเหรอ
ปกติ ใช่ออกกำลังกายปกติอยู่แล้ว
เออตอนนี้มามากี่แพ็คละ
อ่ะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวไปดูไปดูข้างในในซีรีส์
ครบ เดี๋ยวไปดูข้างใน
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ
อ่ะครั้งนี้กลับมาเต็มที่อย่างเงี้ยพี่เมย์โหดนะครับ
ก็ ถามว่าโหดไหมโหดใน part ของการทำงานครับก็ค่อนข้างโหดเพราะว่าพี่เมย์อยากอยากจะให้มันออกมาดีครับพี่เมย์ก็จะ
เออ อืม
fix เนี่ยแบบนี้มันจะได้ไปตามเนื้อเรื่องตึ๊ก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 อยากได้แบบนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเขาก็จะบอกครับ
อืม อืม
อืม
จะมียิ้มกุ้มกิ่มนะมีอะไรอยากพูดถึงพี่เมย์ไหมฮะ
อ่าพูดพูดพูด
ผมไม่ผมไม่มีแหละครับ
<laughs> เออ
ผมไม่มีอะไร
ลองพูดหน่อยสิ
ไม่มีอะไรพูดถึง
ลองเล่าสิ
ไม่มีอะไรพูดถึงแม่บุญธรรมหรอกครับ
เออ
ไม่พี่เมย์หมายถึงว่าเรื่องเนี้ยเอาจริงทุกคนนะทุกทีมงานทุกคนตั้งใจถ่ายมาเพราะว่าเก็บรายละเอียดเยอะมากแต่ละซีนแต่ละฉากที่ถ่ายหรือแม้แต่ผู้ผู้กำกับเองคือแบบโอ้โห
อืม
คือแบบอยากให้ได้ภาพที่มันสวยอะไรออกมาแบบออกมาแบบทุกคนไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ทุกคนตั้งใจกับเรื่องนี้มากมันก็เลยแบบมียิ้มกุ้มกิ่มว่าเขาอยู่แถวนี้ไง
เออ อ่าตัดภาพภาพสี่สามสองภาพพี่เมย์ไปตรงนี้
<laughs> แหม
อยากเมาอะไรพี่เมย์บ้าง
พี่เมย์เหรอ
มีอะไรให้เมาบ้างในกองถ่าย
เวลาหลับเนี่ยชอบแอบไปหลับตอนตอนกลางวันแล้วก็นอนเกามืออย่างเงี้ยนอนเกามือผมก็ไม่รู้ว่าเขา
เป็นการกล่อมตัวเองหรือเปล่าเออเออเออกล่อมตัวเอง
อืมอ๋ออ๋อใช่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 อืมนอนอย่างเงี้ยผมก็เลยกลับไปทำบ้างไม่รู้ไม่หลับ
เออผมอยากเมาอะไรพี่เมย์ไหมถ้าพี่เมย์ไม่อยู่ตรงนี้
จริงๆผมอยากจะบอกพี่เมย์ว่าแบบพี่เมย์ครับ เอ็น ซี อะแบบว่าอย่าปล่อยนานมากอะไรอย่างงี้มันไหลไปแล้ว <laughs> ครับผม
อ่าเรื่องนี้ love scene หนักขนาดไหนจะเป็นแบบรูปแบบไหนที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยอะ
ครับ มันอยู่ในรูปแบบ spoil ได้นิดนึงว่าอยู่ในแบบรูปแบบของความรักของคนสองคนครับ
เออ ความรักแบบยังไงอะ
แบบความรักแบบคนรักกัน
เออ
ประมาณนั้นฮะ
ถ้าเปรียบเป็นแกงถ้าเปรียบเป็นแกงถ้า
จะโดนแกงไตปลาอีกไหมเนี่ย
ถ้าเปรียบเป็นแกงอ่าถ้าถ้าเปรียบเป็นแกงแบบ love love scene ของเรื่องนี้แกงอยู่ในระดับระระดับไหนระหว่างแกงจืด
อืม
แกงอะไรอีกดีแกงแบบรสชาติธรรมดาแกงทั่วไปแล้วก็แกงเผ็ดอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันอยู่ในรูปแบบหลายแกงเลยฮะก็แกงจืดแกงอะไรก็ต่างๆคือเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
เออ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 
love scene ของเร็วกับเฟียสเนี่ยอ่ะพูดแล้ว spoil เลยฮะเอาเอาไปนว่ามันมีทุกรูปแบบแล้วกันครับ
อืม เออให้คนดูไปตัดสินกันดีกว่าว่าเป็นแกงอะไร
ให้คนดูตัดสินกันอืมใช่ครับ
เออตอนนี้ถ่ายถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
มันหกห้าสิบหกสิบได้ประมาณนั้นครับ
ของเรา เออเป็นไงแอบเสียดายไหมแบบตอนแรกคือใกล้ปิดแล้วอยู่ๆเจอโควิดระลอกสามมาทำให้แบบกองต้องพักไปเลย
อืม ครับ เอาจริงๆก็รู้สึกเสียดายแบบเฮ้ยมันจะจบแล้วแต่พอมาคิดอีกมุมหนึ่งเฮ้ยเราได้ทำการบ้านเพิ่มนะ
อืม อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเราได้แบบคุยกับพี่เมย์ปรึกษาผู้กำกับว่าเอายังไงดีเราแบบอ่านไปฝึกเพิ่มอ่านเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ใช่ครับ
จ้าบ้างเสียดายไหม
ก็เสียดายนะครับแต่ว่ามันก็เป็นระยะเวลาอย่างที่เฟิร์สบอกว่าเราได้ทบทวนตัวเองหรือว่าได้ทบทวนตัวละครมากขึ้นว่าจริงๆแล้วมันควรเป็นแบบไหนกันแน่แล้วก็ไปปรึกษาเขาเราจะมีเวลาปรึกษากับทางผู้กำกับกับทางผู้จัดมากับทางพี่เมย์ผู้เขียนบทมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ตอนนี้อีกประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์มันเหลือแบบขั้นตอนไหนในการแบบเก็บรายละเอียดต่างๆใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับมันยังเหลือแบบเก็บรายละเอียดบาง อี พี หรือว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงเดียแบบว่า มันก็ไม่เชิงรายละเอียดนะครับมันก็ยังมีซีนใหญ่ๆหลงเหลืออยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะติดในช่วงโควิดนี้ก็ต้องแบบพักไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าความปลอดภัยของทุกคนเป็นเรื่องสำคัญแน่นอนอยู่แล้ว
อืม อืม จริงๆกำหนดการ on air ของซีรีส์เรื่องนี้นี่เป็นช่วงไหนปลายปีป่ะหรือยังไง
เป็นช่วงปลายปีครับใช่
ช่วง ช่วงปลายปีมีวิดีโอหากันหรือว่าลองซ้อมบทกันบ้างวะ
มีมีคุยเรื่องว่าแบบอ่ะซีนเนี้ยเอาไงอะไรเงี้ย
มี
เออเออเออ
แต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับต่อบท
แสดงว่ามีการดีไซน์แบบซีนต่างๆให้กับพี่เมย์ด้วยมีการขายซีนต่างๆให้กับพี่เมย์หน้างานด้วยเหรอ
ก็ก็จะมีบ้างนิดหน่อยครับ
ใช่ครับ
เออ
แต่ส่วนใหญ่ขายแล้วไม่ผ่านครับ
เออส่วนมากเป็นซีนอะไรซีน love scene อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับขายแล้วไม่ผ่านครับ
<laughs> ยังไงพี่เมย์ต้องการแบบดุเดือดกว่านั้นหรือว่ายัง่ไง
ฮะ ใช เราว่า
เดือดกว่าเหรอ
เนาะมัน
หรือว่าของเรามันมันเดือดกว่าพี่เมย์
มันเดือดกว่าหรือเปล่า
อืม อืมผุดๆเลยอะครับ
เอาเวลามีวิดีโอคอลแบบช่วยกันออกแบบบทนี่ก็คือ
อืม
ก็คือบ่อยไหม ที่วิดีโอหากัน
อืม
จริงๆมันก็เรื่อยๆครับมันมันแล้วแต่มันเหมือนกับว่าใครว่างก็ทิ้งเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับทิ้งไลน์ไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ถ้าสมมติว่างโอเคตกลงกันมาก็คุยกัน
นอกจากเรื่องบทพวกเธอวิดีโอคอลกันคุยเรื่องอะไรกันบ้างนอกเรื่องจากเรื่องของการ
ก็ เรื่องไงเขาชวนเลี้ยงปลานะในเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยก็สัพเพเหระไปเรื่อยครับเราก็
ทำงาน
กลัวเขาเหงาไงกลัวแบบเอออยู่โควิดเห
เออ
<laughs> ครับ
งา
เออไม่ใช่ว่าร้องเพลงให้กันฟังอย่างนี้เหรอเธอเธอ้ร้องบ้างหรือยังไงหรือใครเป็นคนร้อง
เฮ ย
ร้องเพลงเพอร้องเพลง
จริงเหรออยากฟังจังเลย
อ๋อ
ไม่ต้องโยนมา
แล้วแต่วันนี้แต่วันนี้เขาเขาเจ็บเขาเจ็บคออยู่เอ้ยอันนี้อันนี้พูดจริงเขาเขาเขาค่อนข้างที่จะป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เออ
เออ เออแกได้กันดีแกได้กันเก่งอยู่เรามุกอยู่
โอเคดีมาก
ปกติก็คือร้องเพลงให้กันฟังจะจะเป็นคนดีดกีตาร์อย่างงี้ป่ะหรือไง
อืมก็อืม
คือบางบางทีคือเขาชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้วบางทีเขาก็ร้องแล้วก็ร้องคอไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
ก็แล้วแต่
อย่างในกองเวลาก่อนหน้านี้ตอนไปกองกันคือไปเล่นกีตาร์กันในกองบ่อยป่ะ
ใช่ อืมก็ถ้าถ้ามีกีตาร์ก็ผมก็เล่นของ
เออ
ก็เล่นเรื่อยๆครับ
อืมเคยโดนแบบคนในกองแบบว่า
ก็จะ
หยุดร้องอย่างงี้มีป่ะ
อืม ผมอะใช่ครับอยู่ร้อง
<laughs>
ร้องไปนานๆเสียงหายครับ
ทำไมจะจะจะไม่ถนัดร้องเหรอหรือยังไง
อืมเหมือนเราไม่เคยฝึกมาก่อนมากกว่าเราไม่รู้จักการควบคุมเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเรารู้สึกว่าพอเราไปร้องปุ๊บเสียงมันหายหรือว่าเสียงนั้นมันก็เกิดความไม่มั่นใจแต่ว่าเรื่องเรื่องนี้ก็
เป็น อ่า
อาจจะมีร้องบ้างก็อยากให้ติดตามฮะ
อุ้ยแต่แต่เฟิร์สละร้องบ้างเรื่องนี้
น้องนี้ครับ
ก็
ร้องเพลงประกอบซีรีส์ป่ะเนี่ย
ลองแล้วฮะ ลองฮะลองใช่แล้วก็ลองด้วยกันเนี่ยแหละครับ
จริงเหรอ เออร้องด้วยกันปล่อยมาหรือยังปล่อยปล่อยบ้างยัง
ยังครับยัง
เออ
ก็เดี๋ยวต้องรอช่วงสถานการณ์
ขอท่อนหนึ่งได้ป่ะแบบอ๊ะอย่างเงี้ย
เอออ่ะโอเคครับได้แล้วร้อย
<laughs> จริงเหรอมีท่อนนี้เหรอ
<laughs> ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับ
<laughs> อ่าอ่าด้วยด้วยเรื่องนี้ด้วยเรื่องนี้เห็นว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่แบบว่าแอบรักเพื่อนจากร้ายกลายมาเป็นรักถูกป่ะเออใคร
ครับ ฮะ
ครับ
ร้ายเรื่องนี้ใครร้าย
ในเรื่องต้อง
ร้ายทั้งคู่ป่ะ
หมายถึงในใน part ในของ Don't Say No ใช่ไหมครับ
ใช่ดอสเซโน
จริงๆไม่มีใครร้ายนะมีไหม
อืม มันไม่ไม่ไม่มีใครละ
มันมีคนร้ายดีกว่าเอาจริงๆมันมีคนร้าย
อืม แต่ไม่ใช่เธอสองคน
ไม่บอกครับ บอกไม่ได้เลยอะ
บอกไม่ได้จริง
<laughs> มันมีคนร้ายแต่ก็ไม่บอกว่าเป็นใคร
ๆใช่ครับ
ครับ
เออแต่เปลี่ยนร้ายเป็นรักปะ
อืมได้แต่อืมอย่างเดียวเลย
เออยังไงบอกอะไรไม่ได้
ไม่ได้โหพี่พี่
รอติดตามดีกว่า
เลย
โหพี่พูดผมแบบอึดอัดอยากพูดมากเลยอะแต่ไม่ได้จริง
<laughs> อ่ะถามความสัมพันธ์ดีกว่าด้วยความที่แบบว่า
ครับ
ความสัมพันธ์แบบจากเพื่อนแกเป็นแฟนใช่ปะ
ครับ
ถามถึงประสบการณ์ของเราสองคนในอยสิประสบการณ์แบบว่าการหลงรักเพื่อนแอบรักเพื่อนแต่ไม่กล้าบอกเงี้ยหลายคนเวลาแบบอ่ะนักแสดงหลายๆคนอ่ะเขาอาจจะมีประสบการณ์เธอสองคนมีปะของเฟิร์สก่อนละกัน
อืม คือจริงๆมีนะแบบเรามีตั้งแต่แบบเออเราเริ่มแบบมัธยมอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่ารักรักเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่รักเราอะสิ
อืมอืม อืม
เราก็แบบโอเคงั้นไม่เป็นไร
การที่แอบรักเพื่อนมันจะต้องแบบว่ามีการแบบว่าแอบไปทำอะไรให้เขาเมื่อไหร่ให้ให้เขารู้สึกประทับใจอย่างเงี้ยเธอเธอเคยไปแอบทำอะไรให้เขาปะ
ตอนเด็กก็ให้ลูกอมอย่างเงี้ยครับอืม
เออ <laughs> แอบไปให้หรือให้ให้ต่อหน้า
เราให้ต่อหน้าเลยแบบอ่ะเราให้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่
จริงเหรอ เออแล้วเขารู้ตัวป่ะว่า
เขาไม่รู้เขาโอเคขอบใจแล้วก็กินเลยแล้วก็อ่ะโอเค
แล้วประสบการณ์ในครั้งนั้นเป็น
ก็คือรักเพื่อนนั่นเอง
รักเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนตอบรักเราป่ะ
เพื่อนไม่รู้เรื่องครับ
เพื่อนไม่รู้เรื่อง
แต่มาให้ก็ไม่รู้
<laughs> เออ
ครับ
จะมีประสบการณ์แบบแอบหลงรักเพื่อนบ้างไหมฮะ
ก็มีมีบ้างครับตอนช่วงมัธยมอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีนะ
อืม
puppy love ช่วงมัธยมมันก็มีบ้างครับก็ก็นี่แหละครับก็คล้ายๆเฟิร์สคือก็มันอยู่ด้วยกันมันอยู่ห้องเดียวกันเนี้ยมันก็แบบเกิดความรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
เออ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  อืมเขาเอาลูกอมให้เธอแอบอะไรให้
ผมจะเป็นคิดแผนมากกว่าแบบสมมติมันจะมีช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนคริสต์อะไรเงี้ยมันก็แบบค่อนข้างอลังการหน่อยมีจับ
เออเออ
buddy อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบใครได้
อืม
buddy คนเนี้ยผมไปคว้านซื้อควานซื้อเอามาเลยเพื่อจะได้ buddy เขาที่จะดูแลเขาอะไรเงี้ย
เออ เออ
ใช่
ชอบแกล้งเขาป่ะแบบตอน
อ่ะชชอบผมเป็นคนเป็นคนแบบอารมณ์แบบเชิงเชิงอะ keep cool แบบว่าถ้าเกิดชอบใครผมจะไม่เข้าไปตรงๆผมจะแบบไปแหย่ไปเล่นไปแกล้งไปดึงหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วโดนจับได้ปะ
โดนด่าดิครับ <laughs> โดนด่าเขาก็เออใช่ครับก็บอก
โดนด่าแทน เออไม่ได้โดนจับได้เออนี่เป็นประสบการณ์แบบแอบหลงรักเพื่อนของทางเฟิร์สแล้วก็จาฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยสิ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ ครับก็
teaser
ก็อยากฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันนะครับ
ครับก็สามารถติดตามพวกเราสองคนได้ทาง ไอ จี นะครับ
อืมส่วนแบบกิจกรรมต่างๆของพวกเราสองคนหรือว่าทั้งซีรีส์เรื่องนี้ติดตามได้ในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ทางช่องทุกช่องเอ่อสามารถติดตามได้ทางมีไมสามารถติดตามได้ทางมีไมวายทุกช่องทางนะครับ
เออ ตอนนี้แฮชแท็กของแฟนๆอยากให้แฟนๆตั้งแฮชแท็กว่าอะไรสำหรับเราสองคนมีมีแฮชแท็กแบบว่าพร้อม
ครับ อืม
standby ให้กับแฟนๆหรือยัง
อือหือ
อืม
สรุปจะเป็นเฟิร์สจาหรือจาเฟิร์ส
อ่ะ
เอายังไง
อุ้ยแฮชแท็กนี้ก็ได้นะฮะแฮชแท็กนี้
เออ สรุปจาเฟิร์สหรือเฟิร์สจาอย่างเงี้ย
จาเฟิร์สหรือเฟิร์สจาดีกว่าได้นะ
เราอยากให้เป็นอะไร จาเฟิ
จริงๆครับอาจาเฟิร์สเฟิร์สต้องเป็นอยากอยากเป็นจาเฟิร์สอยู่แล้ว
ร์ส เอ
ครับ
อืม
อเราละ
คุณรู้ใช่ไหมว่าจาเฟิร์สคืออะไร
ก็ต้องเป็นต้องเป็นจาเฟิร์สอยู่แล้ว
ต้องเป็นจาเฟิร์สอยู่แล้วเออ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณเฟิร์สกับจามากๆนะจ๊ะขอให้ซีรีส์ปังๆนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ก่อนที่อ่าซีรีส์นี้จะ on เราจะอาจจะมีโอกาสได้มานั่งคุยกับน้องเฟิร์สน้องจางอีกครั้งนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเฟิร์สจาอีกครั้งนะเออขอบคุณหลายรอบมาก
ขอบคุณครับครับผมต้นนะครับงับงับ
<laughs> รอติดตามกันนะครับแฟนๆวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ